นี่นะครับผมโดนเรียกผม พี่ครับผมไปเสียค่าปรับมาแล้วครับ
เดี๋ยวยัง
พี่ผมถามหน่อยพี่ไม่ได้ตั้งด่านอย่างนี้พี่เรียกได้เหรอครับ
ได้ดิ
แล้วผมไม่ได้ความผิดซึ่งหน้านี่
ก็รถคุณดัดแปลงสภาพรถเนี่ย
ได้ด้วยครับ ผมไม่ได้ดัดแปลงอะไรพี่เบรกผมก็ใช้ได้ทุกอย่างผมใช้ได้หมดเลยไฟเลี้ยวผมก็ติด
รถเราอะตัดโค้งมานะ เห็นไหมรถเรามันต่ำกว่าเขาเห็นไหมเนี่ย เห็นป่ะรถเรามันต่ำกว่าเขาเห็นป่ะ
แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะพี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดซึ่งหน้าผมยอมรับไม่มีใบขับขี่
เรามีใบขับขี่ไหม เรามีใบขับขี่
ผมก็ไปเสียมาแล้วนะพี่
เอาโอเค
แล้วการที่พี่มายืนเรียกแบบนี้พี่ไม่ได้ตั้งด่านมันถูกเหรอพี่
เอาก็ซึ่งหน้าไงเนี่ยอย่างเงี้ยไม่สวมหมวกเนี่ย
อ่ะแต่ผมสวมหมวกมานะตอนผมขับมาพี่ผมสวมหมวกมานะ
รถเราดัดแปลงสภาพนะ
ผมสวมหมวกมานะพี่
รู้แล้วเราก็ปรับแล้วเราก็
ผมสวมหมวกผมขับทุกอย่างจราจรกระจกผมก็ติดท่อผมก็ไม่ได้ดัง พี่ยืนเรียกอย่างนี้ได้เหรอพี่ แล้ว พี่คิดดูถ้าคนไม่มีตังค์กินข้าวอะไรเงี้ยพี่มาปรับอย่างเงี้ยเขามีตังค์จ่ายพี่เหรอ แล้วพี่เดินหนีเลยเหรอพี่ อ้าวพี่มาตอบผมหน่อยดิผมอยากรู้นะพี่ พี่เนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะผมก็ใส่หมวกอะมันเป็นความผิดซึ่งหน้าไม่ใช่เหรอ พี่เดินหนีผมทำไมอะ พี่คุยกับผมไม่รู้เรื่องดิ ผมก็ไม่มีตังค์จะกินแล้วพี่ช่วงนี้ผมก็จน พี่ปรับอย่างนี้พี่เดินหนีได้เลยเหรอ โอ้แม่งเก่งว่ะ นครสวรรค์เป็นอย่างนี้เนี่ย นี่นะครับ ไม่ได้ตั้งด่านนะพี่แต่เรียกได้ ดูครับ ขับรถมาเฉยก็โดนเรียก ดูพี่ พี่โดนเหมือนกันปะ โดนอะไรพี่โดนข้าวหาอะไรโดนข้าวหาอะไรพี่ รถแต่งท่อดังไงพี่
ไม่ดังนะแต่มันแปลงเพราะท่อ
อ๋อไม่ได้ติดกระจก ไปจ่ายยังพี่
นี่กำลังจะจ่าย
เนี่ยเดี๋ยวเจอผม ยังไม่คุยกับผมเลย
ไปเลย ไม่ได้กดเลย
ทำแบบนี้ได้เหรอ
ไม่ได้กด
เสียค่าปรับเท่าไหร่พี่
300ครับ
มีใบขับขี่เหรอพี่
มีหมดแต่มันรถมันแต่ง
ไม่ได้ติดกระจกโอเค นี่นะครับนครสวรรค์สน.อำเภอเมืองครับ ผมใส่หมวกกันน็อกนะตอนกลับมา เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน พี่ขอโทษนะครับเมื่อกี้นี้เขาชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ว่าคนไหนอะน้อง
คนที่อ้วนๆเดินไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ที่จับผมอะพี่
ไม่รู้อะน้องก็ดูดิในนี้มีอยู่อะ
ดูตรงไหนอะพี่ผมอยากรู้
ก็ที่ใบสั่งที่น้องไปเสีย
อ๋ออันนี้ผมได้ไม้เสร็จผมไปเสียมาแล้วครับ
ก็เสียแล้วก็คือนี่การใบเสร็จไงเราปรับถูกต้องตามกฎหมายนะ
ใช่พี่แล้วผมอยากรู้ชื่อคนที่จับผมเมื่อกี้เนี่ยครับ
นี่คือใบเสร็จ ไม่รู้น้องก็ไปเขียนไปถามที่สภ.ได้เลย
อ๋อโอเคพี่ แม่งเอ้ยข้องใจวะ พี่ผมขอโทษนะครับเมื่อกี้เมนมันมีชื่อกำกับผมมาปะ ผมชื่อทิติวุฒิคำตาพี่
ใช่จ้ะ
คนที่จับผมเขาชื่ออะไร
ดูรหัสหมวกเขาก็ได้
อ๋อ รหัส613นะพี่อันนี้เลขจะติดอยู่ที่หมวกเลยปะ
ใช่จ้ะ
รหัส613นะครับ
ใช่
อันนี้ผมขอดูชื่ออีกทีได้ปะพี่ สมเกียรติ สามมนสมเกียรติสามมนนะครับนายตำรวจ รหัส613นะพี่
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่นะสภ.อำเภอเมืองนะพี่ สมเกียรติสามมน รหัส613นะครับ เดี๋ยวเจอกันเราอะ